เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชในท้องถิ่น และโครงสร้างของพืช เช่น รากที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุในดิน และลำต้นที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่ได้มาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช วันนี้เราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของพืชอีกอย่างหนึ่ง ก็คือใบค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องใบของพืชชนิดต่างๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะพาทุกคนออกไปสังเกตใบพืชที่อยู่รอบๆโรงเรียนของเรา เพื่อเก็บตัวอย่างมาคนละหนึ่งใบค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ออกไปสำรวจใบพืชพร้อมๆกันเลยนะคะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
พลอย พัด เราไปเก็บใบไม้ที่แปลงเกษตรหลังโรงเรียนกันดีกว่า ที่นั่นน่ะ ใบไม้เยอะแยะเลย
เอาสิ
เอ นี่ใบอะไรนะ ใบใหญ่จังเลย
นี่ใบนี้ไม่เหมือนของพัดเลยอะยาวๆ แล้วก็เล็กด้วย
ดูนี่สิ ใบนี้เหมือนรูปหัวใจเลย
เอาละค่ะ กลับมากันครบแล้วนะคะ พวกเราเอาใบไม้ที่เก็บได้มาวางไว้หน้าห้องเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักส่วนต่างๆของใบ เรามาเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของใบกันก่อนนะคะ
ใบ เป็นส่วนประกอบของพืช
มีหน้าที่หลักคือสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อเป็นอาหารแก่พืช
ใบทำหน้าที่หายใจ คายน้ำ ส่วนประกอบของใบมีดังนี้ค่ะ แผ่นใบมีลักษณะเป็นแผ่น รูปร่างและขนาดแตกต่างกัน หูใบเป็นส่วนที่ยื่นออกจากฐานใบ พืชบางชนิด หูใบอาจจะลดรูปหรือไม่ปรากฏก็ได้ รูปร่างของใบก็มีด้วยกันหลายแบบ อย่างที่พวกเราเก็บมาก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ รูปวงกลม ใบมีรูปร่างคล้ายวงกลม เช่น ใบบัว รูปเข็ม ใบเล็กแหลมยาวคล้ายเข็ม เช่น ใบไผ่ ใบมะพร้าว รูปหัวใจ ใบมีรูปร่างคล้ายรูปหัวใจ เช่น ใบพลู รูปช้อน ใบมีรูปร่างคล้ายช้อน ส่วนโคนใบแคบเรียว ส่วนปลายป้านออก เช่น ใบชวนชม รูปใบหอก ใบมีรูปร่างคล้ายใบหอก เช่น ใบลีลาวดี รูปเคียว ใบมีรูปร่างโค้งงอคล้ายเคียวหรือพระจันทร์เสี้ยว เช่น ใบเตย
ใบไม้มีหลายแบบจริงๆนะเนี่ย
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
ให้น้องๆลองลากชื่อส่วนประกอบของใบมาใส่ตามตำแหน่งให้ถูกต้องนะคะ
เรามาดูกันที่ลักษณะของขอบใบกันต่อนะคะ ขอบใบเรียบเช่นใบชวนชม ขอบใบหยักมนเช่นใบสะระแหน่ ขอบใบหยักซี่ฟันเช่นใบกระเพรา ขอบใบจากฟันเลื่อยเช่นใบกุหลาบ ขอบใบหยักแบบขนนกเช่นกระแตไต่ไม้ ขอบใบหยักเป็นแฉกแบบนิ้วมือเช่นใบของต้นแตงกวา
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องรู้ไหมคะว่าการที่ใบพืชมีลักษณะแบน เพื่อเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการรับแสงและช่วยในการระบายความร้อนอีกด้วยค่ะ
ใบเหล่านี้สามารถเปลี่ยนไปทำหน้าที่พิเศษได้ด้วยนะคะ ใบพิเศษก็คือใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่อื่นๆนอกเหนือจากการสร้างอาหารหายใจและคายน้ำเรามาดูกันค่ะ ใบเปลี่ยนเป็นมือเกาะเพื่อยึดหรือพยุงลำต้นให้ไต่สูงขึ้นเช่น ตำลึง มะระ ถั่วลันเตา ใบเปลี่ยนเป็นหนามเพื่อป้องกันอันตรายและลดการคายน้ำเช่น กระบองเพชร ใบสะสมอาหารเป็นใบที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอวัยวะสำหรับเก็บสะสมอาหารหรือน้ำ มักจะมีลักษณะอวบอ้วนเช่น ใบว่านหางจระเข้ กลีบหัวหอม กลีบกระเทียม ใบประดับหรือใบดอกมีสีสันสวยงามเพื่อใช้ในการล่อแมลง เฟื่องฟ้า หน้าวัว ใบเปลี่ยนเป็นกับดักแมลง ภายในกับดักจะมีต่อมสร้างน้ำย่อยเพื่อย่อยแมลงเช่น ใบของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครง หยาดน้ำค้าง ใบสืบพันธุ์เป็นใบที่ทำหน้าที่ในการแพร่พันธุ์เช่น ใบของต้นตายใบเป็น
เรามาสรุปความรู้เกี่ยวกับใบกันอีกครั้งนะคะ ใบทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง หายใจ และคายน้ำ
มีส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนคือ แผ่นใบ ก้านใบ และหูใบ รูปร่างของใบและลักษณะของขอบใบ มีความแตกต่างกัน นอกจากนี้ใบยังสามารถเปลี่ยนไปเป็นใบพิเศษได้อีกด้วยนะคะ ส่วนประกอบของพืชยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะ